ค่ะและนี่คืออาคารผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลตากใบนะคะ ที่รองรับผู้มารับบริการอย่างพอสมควรนะคะ ค่ะนี่จะมีโซนนั่งรอรับบริการอยู่ฝั่งนี้นะคะ และก็มีฝั่งนี้ และยังมีห้องตรวจโรคติดเชื้อที่แบ่งอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ปัจจุบัน โรงพยาบาลตากใบได้ปรับปรุงอาคารผู้ป่วยนอกและสภาพแวดล้อมใหม่ให้ทันสมัย สวยงาม เป็น Smart and Modernized Hospital พร้อมนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการให้บริการแผนกผู้ป่วยนอก ช่วยเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว ลดความแออัด ตู้ลงทะเบียนอัตโนมัติ เครื่องวัดสัญญาณชีพอัตโนมัติด้วยตนเอง โรงพยาบาลตากใบ เป็นโรงพยาบาลที่ใช้ระบบ Paperless เต็มรูปแบบ ลดการใช้กระดาษ ลดปัญหาข้อมูลสูญหาย และสามารถเรียกดูได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงมีป้ายดิจิทัลแจ้งการเข้ารับบริการในแต่ละจุดบริการ ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่สะดวก รวมถึงการจัดส่งยาที่บ้านที่ไม่ต้องรอนานผ่าน Health Rider ของหน่วยบริการ มีสถานที่นั่งคอยที่จัดบริการให้มีทั้งในอาคารและภายนอกอาคาร มีห้องน้ำที่แยกเป็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจน เพียงพอต่อผู้มารับบริการ มีศาลาธรรม ศาลาละหมาดสำหรับไทยพุทธมุสลิม ซึ่งเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมของคนตากใบ โรงพยาบาลตากใบยังมีการใช้พลังงานสะอาด โดยติดตั้งพลังงานแผ่นโซลาร์เซลล์ในการเปลี่ยนแปลงแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า และได้รับการตรวจสอบคุณภาพอากาศตามมาตรฐานทุกปี
ค่ะ และโรงพยาบาลตากใบนะคะ ยังมีทีมงาน Home Ward ที่คอยดูแลผู้ป่วยอยู่ที่บ้านนะคะ
การดำเนินการเชื่อมต่อประสานดูแลผู้ป่วยกลับสู่ชุมชนในพื้นที่ โดยใช้กลไกการดูแลผู้ป่วยอยู่ที่บ้าน หรือ Home Ward และได้ทำการ Telemedicine ใกล้บ้านใกล้ใจด้วยเทคโนโลยี โรงพยาบาลตากใบมีการจัดให้บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service ในคลินิกสำคัญทั้งเชิงรับและเชิงรุก มีระบบการนัดหมาย มีการจัดการจองเตียง การจองคลินิกทำฟัน และปัญหาผู้ป่วยยาเสพติดที่ต้องเพิ่มช่องทางการเข้าถึง และจัดบริการเฉพาะตามกลุ่มปัญหา วันที่ 21 สิงหาคม 2566 โรงพยาบาลตากใบได้เปิดมินิธัญรักษ์อย่างเป็นทางการ ซึ่งรองรับผู้ป่วยได้ถึง 17 เตียง
ค่ะ และที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นบ้านแสงอรุณที่เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดในโรงพยาบาลตากใบ
หลังจากโรงพยาบาลตากใบได้ปรับปรุงโครงสร้างอาคารต่างๆ ให้เป็นโรงพยาบาลที่สวยงาม ทันสมัย มีระบบบริการที่ดีแล้ว การสร้างความมั่นคงด้านบุคลากร เก่ง ดี และมีสุข มีความผูกพันในองค์กร ซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ การจัดระบบการเรียนการสอน หนึ่งในวิสัยทัศน์ขององค์กร โรงพยาบาลตากใบเป็นโรงเรียนแพทย์ชุมชนสำหรับนักศึกษาแพทย์ ตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 6 และในปัจจุบันสามารถเป็นแหล่งฝึกเวชศาสตร์ครอบครัว หลักสูตร 3 ปี ที่จะมีนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งเป็นที่ยอมรับของสถาบัน มีแผนยุทธศาสตร์ที่สนับสนุนการเรียนการสอนจากการมีส่วนร่วมของทีมสหวิชาชีพ โรงพยาบาลตากใบ มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการเรียนการสอน ทั้งโรงเรียนแพทย์ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากรในองค์กร เช่น ระบบแพทย์ทางไกล และการทำงานวิจัยของแพทย์เพื่อการพัฒนาตนเอง และพัฒนาองค์กรต่อไป โรงพยาบาลตากใบได้รับรางวัลคุณภาพต่างๆ มากมาย อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศกลุ่มนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ ในการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติครั้งที่ 16 และศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพดีเด่นระดับประเทศ โรงพยาบาลตากใบเป็นองค์กรแห่งความสุขที่มีคุณภาพ Work Life Balance การพัฒนาโรงพยาบาลที่สวยงาม ทันสมัย ระบบบริการที่ดีเป็นการให้เกียรติประชาชน และนี่คือโรงพยาบาลตากใบ เป็นโรงพยาบาลชุมชน ตำบลเจ๊เห จังหวัดนราธิวาส